วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ ห้าทับสองห้าหกสี่ เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน Action Plan และตัวชี้วัดร่วม สค พร้อมทั้งข้อสั่งการของรมต.และหัวข้ออื่น ๆ ในระเบียบวาระการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร สอง บริษัท โพรมิเนนท์ อินจิเนียริ่ง วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ออกตรวจหน่วยงานก่อสร้าง ที่พักคนงาน ผู้รับเหมาก่อสร้าง อาคารวิเคราะห์และวิจัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้นายจ้าง ลูกจ้าง ปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ และส่งเสริมให้นายจ้างจัดสวัสดิการนอกเหนือกฎหมายกำหนดในเรื่องจัดที่พักอาศัยให้กับลูกจ้างให้ถูกสุขลักษณะแล้ว ดังนี้ หนึ่ง บริษัท กิจการร่วมค้า พาวเวอร์โปร จำกัด มีลูกจ้างจำนวน สี่ คน สอง บริษัท โพรมิเนนท์ อินจิเนียริ่ง เซอร์วิส จำกัด มีลูกจ้างจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน สาม บริษัท พาวเวอร์ คอนสตรัคทีฟ จำกัด มีลูกจ้างจำนวน ยี่สิบ คน สำนักงานได้แนะนำให้นายจ้าง ลูกจ้าง ดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวข้างต้นแล้ว และจักได้ติดตามและรายงานให้กรมทราบต่อไป วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ เนื่องในวันวิสาขบูชา โดยปลูกพืชให้ผล เช่น ชมพู่ ลิ้นจี่ บริเวณรอบสำนักงาน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พื้นที่สีเขียว สำนักงานน่าอยู่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวพิมล ทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุภารัตน์ สัมฤทธิ์ริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้องลูกจ้าง นายเผชิญ เมฆกระจ่าง กับพวกรวม หก คน ยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงาน ว่านายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างและค่าล่วงเวลา ระหว่างวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ค่าจ้างจำนวน สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท และค่าล่วงเวลาจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า สตางค์ โดยลูกจ้างทำงานก่อสร้าง ณ โรงเรียนคำตากล้าราษฎร์ประชาสงเคราะห์ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร พนักงานตรวจแรงงานได้รับคำร้องของลูกจ้าง และจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวพิมล ทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ แปดทับสองห้าหกสี่ เพื่อติดตามการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วน นโยบายที่สำคัญของกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด และการบูรณาการกับหน่วยงานภายนอกสังกัดกระทรวงแรงงาน ณ ห้องประชุมจันทรสาโร ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ตามที่นางสาวพิมล ทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริ ศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ รับคำร้องนางสาวปริชาติ ธงศรี กับพวกรวม สาม คน กรณีบริษัท ออลเซ็นเตอร์ จำกัด นายจ้างไม่จ่ายเงินค่าชดเชยพิเศษ กรณีย้ายสถานประกอบกิจการนั้น ในวันนี้ บริษัท ออลเซ็นเตอร์ จำกัด นายจ้างได้จ่ายเงินลูกจ้าง รวมทั้งสิ้น เก้าหมื่นสามพัน บาท ลูกจ้างได้รับเงินครบถ้วนแล้ว และได้ถอนคำร้องไปจากพนักงานตรวจแรงงาน ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบ เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางไลน์ สิบเอ็ด กลุ่ม มีผู้รับรู้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ทางเฟซบุ๊ก หนึ่งเฟซ มีผู้รับรู้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า คน รวมเพื่อนและผู้ติดตาม ทางเว็บไซต์ หนึ่งเว็บไซต์ มีผู้รับรู้ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน